สงขลามหาชนรายงานข่าวเพื่อสื่อสารงานรวมพลคนช่างคิด ประเทศไทยเริ่มศึกษาแบบจำลองการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศระดับภูมิภาคในอนาคตตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2553 เขาใช้อะไรครับ เขาใช้ดูปริมาณของน้ำฝนและก็อุณหภูมิมาศึกษาการคาดการณ์ลักษณะภูมิอากาศใน100 ปีข้างหน้านะ เมื่อมาถึงพื้นที่หาดใหญ่ก็มีการคาดการณ์ว่าแนวโน้มการเพิ่มปริมาณน้ำฝนมากขึ้นอุณหภูมิสูงขึ้นเรื่อยๆ โครงการเครือข่ายเมืองในเอเชียเพื่อการรับมือสภาพภูมิอากาศในพื้นที่หาดใหญ่หรือว่าเอเซิร์นโครงการนี้เป็นโครงการร่วมมือจากมูลนิธิร็อกกี้เฟลเลอร์กับเราชาวหาดใหญ่ การเริ่มดำเนินการใน 4 ประเทศมีทั้งไทยเวียดนามอินโดนีเซียฟิลิปปินส์ ก็เริ่มเมื่อปี 2552 เมื่อเดือนพฤษภาคม ประเทศไทยได้เลือกพื้นที่ 2 พื้นที่ครับทั้งหาดใหญ่และเชียงราย พื้นที่หาดใหญ่นั้นเกิดความร่วมมือกันเพราะว่าภัยพิบัติอย่างน้ำท่วมสร้างความสูญเสียมากขนานับไม่ต้องพูดถึงว่าน้ำตาน้ำคลองเนี่ยไหลมารวมกันได้อย่างไรเกิดความร่วมมือฉับพลันทันใดได้เพราะว่าอยากจะเห็นว่าการจัดการงานครั้งนี้ต้องเห็นคำตอบและทิศทางออกอย่างแน่นอน จึงเกิดความร่วมมือทั้งทางเทศบาลนครหาดใหญ่เข้ามาจับมือเทศบาลคลองแหเทศบาลคอหงเทศบาลพะตงเทศบาลควนลังหอการค้ามหาวิทยาลัยทรัพยากรน้ำชลประทานอุตุนิยมวิทยาป้องกันบรรเทาสาธารณภัยมูลนิธิชุมชนสงขลาสถาบันสิ่งแวดล้อมไทยแล้วก็สื่อ ความสัมพันธ์ที่นับวันยิ่งหวานมันฉันคือเธอมากขึ้นมองตาแล้วก็รู้ใจทำให้เกิดผลงานเป็นที่ประจักษ์มากขึ้น คุณสมพรสิริโปรณานนท์ท่านประธานของโครงการเอเซิร์น ขอแสดงความยินดีท่านประธานครับที่ขึ้นดำรงตำแหน่งประธานหอการค้าในปี 2556 นี้ ยินดีครับ คุณสมพรกล่าวในวันที่เราชาวเอเซิร์นหาดใหญ่ขึ้นรับเข็มเกียรติคุณดีเด่นจากสำนักงานพัฒนาระบบราชการนะครับในวันนั้นน่าสนใจครับ
ขออนุญาต เสริมจากที่ได้ทำพิธีมอบไปแล้วนั้นก็คือ สิ่งที่เราได้นั้นก็คือหนึ่งก็คือได้จากการทำงานที่ผ่านมาระยะที่1และระยะที่2ซึ่งตอนนี้เข้าสู่ระยะที่3ซึ่งเป็นระยะที่เข้มข้นขึ้น และการเตือนภัยด้วยวัตถุเตือนภัยนั้นก็จะดีกว่าเก่าอีก ผมต้องขออนุญาตนำเรียนท่านสู่กระบวนการตรงนี้นิดหนึ่งก็คือโครงการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพชีวิตและผังชุมชนเพื่อการรับมือปรับตัวกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ใช้งบอีก5 ล้าน และอีกโครงการที่ 2 คือโครงการเสริมสร้างศักยภาพในการรับมืออุทกภัยเมืองหาดใหญ่ ในระยะยาวใช้งบประมาณ 9.5 ล้าน รวมแล้วเป็น 14.5 ล้าน มาจาก Recovery Barrier ทั้งหมดเลย รายละเอียดของโครงการของผังชุมชนนั้น จะดำเนินการโดยมูลนิธิชุมชนสงขลา ทำอยู่ 2 ที่หลักๆ ที่หนึ่งก็คือทั้งตำบลของคูเต่า แล้วก็ 10 หมู่บ้านในหาดใหญ่ ต่อครับ โครงการที่ 2 นั้น โครงการ การรับมือปรับตัวระยะยาวนั้น ทั้งหมดมี 5 กิจกรรมหลักๆ ใช้งบประมาณ 9.5 ล้าน เชิญนะ กิจกรรมที่ 1 การเตรียมรับมือต่ออุทกภัย โดยอาศัยชุมชนสงขลานั้น โดยผู้รับผิดชอบคือพิชยาแก้วขาวพี่ดู ผู้ร่วมดำเนินการก็คือนายนฤทธิ์ดวงสุวรรณนายชาคริตโพเจริญ ใช้งบประมาณ 1,800,000 กว่าบาท ลงในพื้นที่ ปริก ประตู คอหง หาดใหญ่ และทุ่งลาน โดยที่หลายๆที่นั้น เราให้งบไป1ชุมชน แต่ เทศบาลนั้นๆ ให้งบมาสมทบกับเรา ทำงานร่วมงานกับเรา เช่น ปริกนั้น ทั้งเทศบาลอีก6ชุมชนนั้น มาร่วมทำกับเรา นี่คือขยายไปทางแนวราบ ประตูก็เช่นกัน คอหงเช่นกัน หาดใหญ่เหมือนกัน และทุ่งลานด้วย เชิญนะ กิจกรรมที่2นั้นคือการพัฒนาระบบพยากรณ์น้ำท่วมโดยการใช้แบบจำลองทางคณิตศาสตร์ หรือว่าเรียกว่า flood model โดยมี คุณนฤทธิ์ทวการนิรนิตขอโทษ ผู้อำนวยการส่วนช่างสุขาภิบาลเทศบาลหาดใหญ่เป็นผู้รับผิดชอบ ผู้ร่วมดำเนินการก็มีอาจารย์ธนิก สมภพ สมโชค ประพล พระเมธ อภิชาติ ภูเบศร อนุมาต และก็สมพรด้วย ตรงนี้สิ่งที่ต้องการก็คือ เป็นเครื่องมือ คาดการณ์อุทกภัยและสามารถเตือนภัยได้อย่างแม่นยำ ทุกวันนี้ที่ผู้ว่าบอกว่าได้สัก 75-80% ผมมั่นใจว่าถ้างานนี้ถ้าเราทำสำเร็จ ภายในปีกว่าๆ2 ปีนี้ จะอัพจาก 80% ถึง 99% ได้ขาดอีก 1% ครับต่อ ใช้งบทั้งหมด 3 ล้านกว่า ต้องยอมรับว่าการ flood model นั้นจริงๆแล้วเราไม่สามารถทำได้ในงบประมาณ 3,800,000 บาท เราได้รับจากได้งบรับจากทาง กรมอุตุนิยม ใช้ซูเปอร์คอมพิวเตอร์มา run โมเดลให้เรา ยอดนี้เฉพาะซื้อซอฟต์แวร์ไม่สามารถซื้อฮาร์ดแวร์ได้
ตอนนี้
และเป็นงบที่ใช้กับคนที่เดินทางและก็ให้การศึกษา
เป็นรถขยะเล็ก รถขยะเล็ก เก็บในพื้นที่ในเมืองนะ
เชิญครับ
เอาตุ๊กตุ๊ก
โปรแกรมที่เดินนั่นน่ะขออนุญาตไม่ลงลึกดีกว่ามันเป็นศัพท์เทคนิคเกินไป
ตุ๊กนะ แล้วก็นี่ก็ถังขยะได้เนี่ย
ต่อ ภาพที่ออกมาเนี่ยจะเป็นภาพลักษณะนี้
จับง่ายๆตุ๊ก
จะเห็นภาพแบบจำลองทางสามมิติ
ขยะใน เมืองเล็กๆ
ว่าน้ำระลงมาจากฟ้าลงมาแล้ว หน้าตักของชลประทานเป็นอย่างไรน้ำจะไหลเป็นอย่างไรและเวลาท่วมท่วมที่ไหนก่อน นะไอ้นี้จะมีโมเดล เป็นการรองรับเลยและจะแม่นยำมากยิ่งขึ้นนะเชิญนะ ต่อมา จะทำแบบจำลองสถานการณ์การพัฒนาเมือง ได้ 900,000 กว่าบาทจริงๆ 900,000 กว่าบาทนี้จะให้อาจารย์เจเลไปทำเนี่ยจากม.ศรีวิชัยนี่ ก็ไม่ได้ เพราะงบแค่นี้ไม่เพียงพอที่จะทำลักษณะอย่างนี้ แต่อาจารย์ก็มีใจที่จะพยายามทำให้สำเร็จโดยที่จะไปเอางบที่อื่นมาแมทชิ่งกันทำไปควบคู่กันไปนะฮะ สุดท้ายภาพที่จะออกมาคือว่าจะพิจารณาถึงทิศทางการพัฒนาเมืองโดยไม่กีดขวาง ทางเดินของน้ำ และ
พุทธชินราช
จะมีข้อเสนอทางนโยบายว่า
อย่าฝากพี่
เมืองหาดใหญ่ ควรพัฒนาไปทิศทางไหน
ฝากพี่ดีทอง พระบูชา
นะ นี่คือภาพที่จะออกมาเป็น3มิติ ในระบบคอมพิวเตอร์ว่าเนี่ยภาพออกมาจะเป็นยังไงวันน้ำจะเข้ายังไงนี่คือภาพที่แบบ
เนี่ยพอเจ
ที่จะออกมาเวลาโครงการนี้สำเร็จ
ไก่ไม่ไปไหนแล้ว ไก่
4
ใช่ร้าน
สร้างศูนย์เรียนรู้เพื่อรับมือการเปลี่ยนแปลง
พระ
เป็นศูนย์หนึ่งที่ รวบรวมทั้งหมดของข้อมูลองค์ความรู้ต่างๆโดยผู้รับผิดชอบหลักคือท่านรองฤทธิ์ พัฒโนเป็นผู้รับผิดชอบโครงการนี้โดยมีพี่ชัยวุฒิ อาจารย์เบญจมาศอาจารย์เทิดทูนแล้วก็คุณพร ร่วมเป็นผู้ดำเนินการ ผลที่จะออกมาก็คือจะมีหลักสูตร ใช้งบอยู่ประมาณล้านกว่าบาท ก็ประหยัดแบบสุดๆแล้ว นะ พื้นที่ที่เราการศึกษาและก็ศูนย์นี้ เรามองทั้งระบบลุ่มน้ำคลองอู่ตะเภา สิ่งที่จะได้มากิจกรรมย่อยๆของงานนี้ก็คือ การจัดทำหลักสูตรด้านการรับมืออุทกภัยของสถานศึกษา การรวบรวมความรู้ทรัพยากรของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับอุทกภัย การจัดทำ Google Map
ที่นี่มีชา
อาสาสมัครการรับมืออุทกภัยและกลุ่มเปราะบาง
ไทย
การประชาสัมพันธ์ด้านการรับมืออุทกภัยผ่านสื่อต่างๆและจะเป็นศูนย์ให้กับผู้นำชุมชน นักวิชาการนักศึกษา ประชาชนทั่วไปและผู้ที่สนใจ เข้าเยี่ยมชมและต่อยอดศึกษาไปเพราะที่เราคิดอยู่เสมอว่า สิ่งที่เราทำอยู่นี้เรา เกิดองค์ความรู้ใหม่หรืออะไรก็แล้วแต่มันเป็นเรื่องของสาธารณะ เราไม่ได้มาจำหน่ายเราเปิดให้ทุกคนรับทราบและเรียนรู้ต่อ ในส่วนของเทศบาลนครหาดใหญ่นั้น ต้องขอขอบคุณ ท่าน นายกไพ ที่เห็นถึงความสำคัญของโครงการนี้ ท่านก็มีวิสัยทัศน์ที่ยาวไกลท่านมองว่า ถ้าโลกร้อน climate change และปรับตัวนั้นในหาดใหญ่ไม่มีเรื่องอื่นยกเว้นน้ำท่วมเป็นหลักแต่งานของเราไม่ใช่เฉพาะน้ำท่วมอย่างเดียวเราพูดถึงน้ำแล้ง พูดถึงน้ำบริโภค พูดถึง น้ำดื่มน้ำเกษตรด้วยนะพูดถึงปริมาณน้ำเรามองข้างหน้าว่าอีก3 ปี 60 ปีข้างหน้านั้น อุณหภูมิจะสูงขึ้น 2-4 องศาตามการวิจัยที่ออกมา ฝนจะตกเพิ่มขึ้นประมาณ 3% แต่ไม่ได้ตก กระจายแต่ตกกระจุก เพราะฉะนั้นสองสิ่งนี้ทำให้เรามองเห็นภาพได้เลยว่าข้างหน้าวิกฤตแน่นอนในบ้านเรา ปีนี้ก็เห็นแล้วว่ามันแรงมากนะฮะท่านนายกไพก็มองว่าลำพังเทศบาลนครหาดใหญ่นั้น หน่วยงานเดียวคงรับมือไม่ได้ ท่านเลยมอบหมายให้กองช่าง ต้องขอยกเครดิตให้กับท่านผอ.ดิเรกฤทธิ์ ให้เป็นกองเลขาธิการแล้วก็ จัดประชุมแล้วก็สรรหาคนเข้ามา ติดกระดุม เม็ดแรกถูกเม็ดต่อๆไปก็ไม่ยาก นะฮะ และท่านก็ มอบสถานที่ ที่สวนสาธารณะเป็นอาคารเป็นศูนย์เรียนรู้ให้เราเราทำพิธีเปิดร่วมกับทางปปอ.แล้วท่านผู้ว่าแล้วก็ท่านนายกไทยไปแล้วเมื่อปีที่แล้ว นะ ผมในฐานะประธานคณะทำงาน และคณะทำงานที่นั่งที่นี่วันนี้มากัน 99% ต้องยอมรับว่าคณะทำงานผมเนี่ยและคนนี่เป็นผู้มีความสามารถ และแต่ละคนเนี่ยมีหมวกไม่ต่ำกว่า2ใบขึ้นไป จะเรียกประชุมพร้อมกันทุกคนนี่มันเป็นไปไม่ได้ เราต้องประชุมเป็นแยกส่วนกันและวันนี้มากันเยอะมากต้องขอขอบคุณคณะทำงาน ทุกคนเป็นอย่างสูง และขอขอบคุณ หน่วยงานที่ร่วมกับเรา ที่ให้การสนับสนุนเรามาตลอดเวลา ขอบคุณครับ
นั่นคือความงดงามของการทำงานร่วมกันมิใช่ใครคนใดคนหนึ่ง สงขลามหาชนขอคารวะ พบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ